วันนี้จะเป็นตรงออนซอนลำโขงครับ ออนซอนลำโขงนะตรงที่จะมีการฝึกซ้อมแข่งเรือนะฮะ ออนซอนแม่น้ำโขง นะครับ นี่เป็นการชมรมนะฮะกลุ่ม ซ้อม พายเรือครับพายเรือ นะ กลุ่มซ้อมพายเรือก็เป็นกลุ่มอะไรครับพี่ เป็นกลุ่มอะไรครับเนี่ย
ของของทีมงานนี่บ่
ครับผม
ของทีมงานอ่าไอพรพระวิมล
พรพระวิมลนะครับ
พรพระวิมลมุกดาหาร
อ๋อของมุกดาหารเนาะ คือโครงการจะประกวด ประกวดแข่งเรือ โครงการนะจะ เตรียมพร้อมครับฝึกซ้อมแข่งเรือนะครับในประเพณีของชาวมุกดาหารนะครับผมนะ นะ นี่เรือ นี่ก็มี ทีมงานครับทีมงานก็กำลัง เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมมาให้กับทีมงานนะฮะทีมงาน นักพายเรือนักพายเรือเพื่อจะ ผีฝีพายเรือครับใช่ไหมพี่ อืม อ่าเขาเรียกว่าชื่อเรืออะไรครับพี่ถามได้ตอบได้ไหมครับ
ทีม เรือพรพระพิมลครับ
อ๋อทีมเรือ เรือพรพระพิมลนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำการฝึกซ้อมนะฮะฝึกซ้อมทีมงานนะฮะ ชาวมุกดาหารนะฮะ ก็จะมี อ่าการแข่งเรือนะครับช่วง อ่า ช่วงเดือนออกพรรษาใช่ไหมครับพี่อ่านะครับ จะมีการแข่งเรือนะครับช่วง ออกพรรษาครับประเพณีของไทยเราครับผม นะจะมีจังหวัดมุกดาหารเนี่ยฮะ หรือนครพนมจะมีวันไหลเรือเรือไฟนะครับ นี่ก็ริมฝั่งแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราจะได้มาชมการฝึกซ้อมเรือนะครับ นะทีมงานนะฮะ นะครับ ทีมงาน ผีพายผีพายนะผีพายเรือนะครับนะผีพายเรือก็เตรียมพร้อมจะมาฝึกซ้อมการ พายเรือนะครับผม นักฝีพายเรือนะครับ อของชาวกลุ่มมุกดาหารนะพรพิมล นะเตรียมพร้อมนะฮะ หนุ่มๆนะหนุ่มๆผู้ที่แข็งแรงนะ เตรียมลงนะฮะ การลงนะครับ การลงนะฮะการลงเรือนะฮะนี่ฮะ นะ ทีละคนนะฮะ คนแรกคนที่สองคนที่สาม การเหยียบ อ่านะฮะเข้าไปนั่งนะครับ นะ เข้าไปนั่ง ระดับท้ายๆเรือนะครับผมนะเรียงกันไป นะ คน ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับพี่นะแต่ลำบากหน่อย ถ้าคนมีทักษะแข็งแรงแข็งแรงหรือว่าคล่องก็จะ เดินเข้าไปง่ายนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ คนพี่คนนี้ก็เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยจะ มีทักษะ นะเรือมันก็โยกซ้ายโยกขวา มีทักษะเดินข้ามนะฮะข้ามไปนะต่อแถวเรียงที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ให้เต็มเรือเนี่ยครับนะ ให้เต็มเรือเนี่ยครับ อ่า อีกคนนึงก็เดินอ่ะนี่คล่องนะฮะเห็นไหมฮะ คนถ้ามีทักษะจะเดิน อ่า เข้าไปนั่งคล่องนะครับ เรือเรือจะโยกซ้ายโยกขวานะครับตามลำน้ำแม่น้ำนะฮะ นะ อันนี้ก็ได้ประมาณหกคนละ นะ ได้ประมาณหกคนละ นะฮะ หกคน ก็มีทีมงานครับต่อคิวนะทีมงาน นะต่อคิว นี่คนนี้ก็ทักษะนะฮะ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ทักษะการเข้าไปนั่งเรียงระดับ หัวท้ายครับผมจากท้ายไปที่มาที่หัว นะ คนนี้ก็มีทักษะนะแต่ละคนทักษะ นักผีพายเรือ โยกเห็นไหมเห็นไหมเรือมันโยกใช่ไหมคนนี้จะอ้วนท้วมหน่อย ต้องก้มฮะ อ่านะฮะ คนนี้จะมีหุ่นท้วมหน่อยก็ต้องอมก้มแบบนะ เพราะโยกแรงไม่ได้มันจะ เรือจะเอียงฮะเรือจะเอียงซ้ายขวา เพราะว่ามีขนาดเรียวนะครับ
เอาเอาหลังเก้าก็ได้หนาเจ็ด หลังเก้าหนาเจ็ดมันจะเป็นสิบหกหรืออีกเจ็ดคูเป็นเป็นสี่เออเป็นสิบสี่เป็นสามสิบพอดี
ก็จะมีทีมงานที่อยู่ข้างๆนะครับผมเตรียม ความปลอดภัยนะ มีทีมงานข้างๆก็เตรียมดูแลความปลอดภัยนะครับ นะ นี้ได้หนึ่งสองก็คนนี้ก็จะเรียงกันไปครับทีละสอง นะ นะฮะทักษะของใครแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะการเข้าไปนั่ง เดินเข้าไปนั่งในเรือนะฮะ ช่วงเวลาน้ำกระพือนะน้ำน้ำกระพือนะ นะ ทักษะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ตอนนี้สิบห้าแล้วครับเรือลำนี้นะฮะสิบห้าคนแล้วนะฮะ นะ เข้ามานั่งนะฮะ ด้านนี้ก็จะมีเตรียมพร้อมครับ เรียงตามลำดับนะ เรียงตามลำดับ ก็จะมีครูนะฮะคุณครู คุณครูฝึกซ้อมนะครับ พี่ใหญ่นะฮะครูฝึกซ้อม นะ ก็ควบคุมการฝึก การดูแล ดูแลความปลอดภัยนะ และ ต้องมีทักษะ ว่ายน้ำ เป็นทุกคนนะฮะนะต้องมีทักษะการฝึกซ้อมว่ายน้ำเป็นทุกคนนะฮะเพื่อเอาตัวรอดนะครับ นะ กี่คนแล้วแล้วเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสได้จังหวะพอดีครับมาถ่ายทำการฝึกซ้อมการแข่งเรือของกลุ่ม ของกลุ่มชมรมชาวมุกดาหารนะฮะ ก็ต้องลงไปให้เต็ม เรือนะผมเต็มเรือ นะ นักผีฟ้าพายนักผีพายนะ หนุ่ม ที่แข็งแรงนะ ชอบอาชีพนี้นะฮะชอบชมรมนี้ชอบอ่า การท้าทายนะก็มาร่วมกันนะฮะมาฝึกซ้อม การ แข่งเข้าประกวด การแข่งเรือพายนะครับ มันจะเป็นการประกวดที่แข่งขันอีกอาชีพหนึ่งนะฮะที่มี พี่น้องประชาชนได้รับชมรับดู บรรยากาศ นะ ในการแข่งเรือนะครับเป็นประเพณีของไทยเรา นะ กลุ่มลุ่มแม่น้ำโขง นะครับ ตอนนี้กี่คนแล้วเนี่ย กี่คนแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด คนเสื้อฟ้าใกล้ๆเหลืองๆยี่สิบเจ็ดละ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบผีพายนะฮะนะ ผู้ที่มีใจรักเกี่ยวกับการ ท้าทายแข่งเรือลุ่มแม่น้ำโขง นะฮะ และต้องมีประสบการณ์นะฮะการว่ายน้ำ ข้ามโขง นะฮะ และการว่ายน้ำที่แข็งแรงนะฮะฝึกซ้อมมา
ใช่มันต้องเดียวแปดหน้าเจ็ด
สามสิบคนนี้เคยมีประสบการณ์ข้ามว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วนะครับ <laughs> นะ <coughs> เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัย เกิดอะไรขึ้นมาเราก็ต้อง เอาตัวรอดให้ได้นะครับนะเพราะว่าแม่น้ำโขงมันจะไหลเป็นน้ำหลากหลายนะครับไหลตลอดนะฮะ <coughs> เราต้องมีทักษะในการว่ายน้ำ แต่มีผมว่าสามสิบกว่าคนเนี่ย ต้องมีคนเคยว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงแน่นอน <laughs> เหมือนเหมือนอ่าตินีโน่นะครับเหมือนนีโน่นะ เหมือนนีโน่ที่เคยค่ายว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง นะ ดารานักร้องเรา <coughs> นี่ก็มีทีมงานนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ ทีมงานชมรมอีกชุดหนึ่ง หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ คนรูปหล่อก็เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมอีกชุดหนึ่งนะฮะ เราก็นับต่อนะฮะตั้งแต่หัวท้ายนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบผีพาย <coughs> นะฮะ ภาพและเสียงไม่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยแล้ว นี่ฮะ เริ่มออก ออกจากอ่าริมฝั่งโขงแล้วฮะนะ เราจะได้มาชมการฝึกซ้อมกัน ห้ามติงคิงนะฮะ ห้ามติงคิงนะฮะ ถ้าไม่ถ้าห้ามหายใจนี่ตายเลยครับ นี่ห้ามติงคิง ก็มีนะครับ ชาว ชาวเรือคนหนึ่งนะเนี่ยฮะ จะเป็นอาชีพหาปลานะ นี่พี่ นะหาปลาตามแม่น้ำโขง เอาแล้วฮะ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด นะเอาแล้วฮะ แขนทั้งสองข้างนะครับต้องแข็งแรงนะครับ นะ แขนทั้งสองข้างต้องแข็งแรงนะ เราหุ่นไปนู่นละ เราไม่สามารถถ่ายขนาดนั้นได้ <laughs> แต่จะมีเรือของ เจ้าหน้าที่มาบังไว้อยู่เรือสำราญ
เออ มันได้มามัน ได้สามหกเมื่อกี้นี่ ถ้าหาเจ็ดบ่ออก มากก็เป็นหมื่น เอกเล่า
นะฮะ
บ่อีล่าบ่อัน
มีการนับเหมือน
สูง
ทหารเลยฮะ
หลายไทย
เหมือนทหารเข้าทหารเกณฑ์เข้าใหม่ๆครับนะนับจังหวะนะ
ใบ
มีการนับจังหวะ
โอ้ยพัน
นะ
มันเมื่อกี้ มันเนี่ยบ่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะ นะ
ถ้าหาแล้วลบหมุน หมุนเล่นน่ะก็คือ มันมี สามเก้าห้าแปดหา ผมขายให้อยู่เราก็อยู่นั่นอยู่
ไปนู่นแล้ว
ข้าว
นี่การคือพี่น้องฝั่งลาวแล้วฝั่งโขงนะ
น้ำ
ฝั่งตรงข้ามนะครับ
บ่จำเด้บ่สิบ่อื่นเด้ บ่ขายเรือว่ะขายรถเรื่อย ขายหัว
คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ Vios Channel Vios Channel.